อ่ะมาลองข้อถัดไปนะครับเออประเทศไทยครับจัดอยู่ในภูมิภาคใดครับของเอเชียครับอืมอ่ะหนึ่งครับ เอเชียกลางครับสองเอเชียใต้สามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสี่เอเชียตะวันออกออกครับอ่ะ ลองตอบกันดูเนาะประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในภูมิภาคไหนของเอเชียนะครับอ่ะลองตอบกันนิดนึงนะครับว่าข้อนี้ตอบอะไรกันอ่ากิตตอบมาแล้วเนาะกิตตอบสามนะครับเออเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่าคนอื่นๆตอบว่าอะไรเอ่ยประเทศไทยเราอยู่ภูมิภาคไหนนะครับเออภูมิภาคเนี่ยเราวัดจากแผนที่โลกเนาะคือถ้าเกิดเรามองจากนอกโลกมาเนี่ยเฮ้ยบริเวณประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในภูมิภาคไหนของเอเชียนะครับอ่ะทีนี้ครับ คนอ่ะพลอยตอบสามเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าข้อนี้ตอบอะไรกันอ่าอ่ะ ทีนี้ครับอย่างที่บอกครับเราต้องมองจากนอกโลกครับแต่แน่นอนเนาะครูคงพาพวกเราไปนอกโลกไม่ได้ฉะนั้นเราดูจากแผนที่อันนี้นะครับอ่ะแผนที่ที่เด็กๆเห็นนี้ครับนี่คือแผนที่ของทวีปเอเชียครับอ่าแผนที่ของทวีปเอเชียเนาะซึ่งประกอบไปด้วยหลายประเทศเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะโฟกัสกันที่บริเวณที่ อยู่ของประเทศไทยนะครับบริเวณประเทศไทยอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ครับ อ่า ครูขออนุญาตเขียน mark ไว้นะครับอ่ะบริเวณประเทศไทยจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้ครับซึ่งบริเวณตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่ามันอยู่ไปทางทิศตะวันออกนั่นเองเออทิศตะวันออกเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ตะวันออกสุดๆเนาะแต่มันอยู่ไปทางตะวันออกและลงใต้อีกทีหนึ่งครับฉะนั้นครับบริเวณตรงนี้แหละครับเราจะเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองอ่ะและประเทศไทยก็ไม่ได้อยู่เดียวๆเนาะมีอีกหลายประเทศนะครับที่อยู่บริเวณแถวตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับฉะนั้นครับในส่วนของข้อที่หกนี้ครับเฉลยของเรานั่นก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับเออข้อที่หกตอบสามนั่นเองนะครับ